สวัสดีครับ FC นะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับ หน้าร้านขายอ้อยเงินสดนะครับ ร้านวิจิตรปัญญานะครับ วันนี้ราคาเท่าเดิมครับ 1,800 เหมือนเดิมนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับลูกพี่ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ฮะ
คุณตัวถามเจ๊ไงของคุณตัว เฮ้ยเจ๊กัก <laughs> เอามาแล้วมาแล้วนะครับทีมเกษตรกรนะครับ อ้อยมาขายแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายบินนะครับให้ดูนะครับ เอามาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับมันเป็นการไม่เกะกะนะ เอา ก็ทีมงานนะครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นอ้อยนะครับใส่รถเสียชำนาญเต็มแล้วนะครับเตรียมไปจำหน่ายที่โรงงานแล้วนะครับตอนนี้นะ ช่างหนักอยู่ครับตอนนี้นะ ทางนั้นก็เป็นทีมนะครับรถตัดนะ โอ้โน่นครับโน่นโน่นเลยนะครับทีมรถตัดนะครับ แต่ตอนนี้กำลังลากลูกนะครับลากลูกมาใส่นะครับ
ด้วยแล้ว5 โมง5 โมงก็ขึ้น งานพุทธก็รู้ไหวดอกตายตัว
ครับบรรยากาศนะครับโอ้ช่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ FC นะ วันนี้ตอนช่วงกลางวันนะครับเราก็ไปถ่ายนะครับนะรถไอ้คีบนะครับ ติดเครื่องสูบเดียวนะครับ140นะครับคูโบต้านะ
ยับมันนี่ออกไง จะเอามาแทนทีไง
ไปแล้วลูกค้าขาประจำครับ เราจะดูบินนะครับเดี๋ยวเข้ามาแล้วขอดูบินนะครับ เราแจ้งราคา 1,800 มโนไหมนะครับเมื่อคืนนี้ฟรีนะครับ ทักมาถามนะครับโอ้ไม่มโนแล้วครับนะทางนี้เขาซื้อกันจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีอยู่รับซื้ออยู่ที่ร้านเงินสดนะครับที่โรงงานเลยนะครับโรงงานมิตรผู้หลวงนะครับ ที่โน่นรับซื้อตันละ 1,950 บาทนะครับ สูงกว่าอยู่ร้านนี้นะครับ150 บาทนะครับที่โน่นคือโรงงานเลยนะครับที่โน่นเลยนะ นี่ร้าน นะครับจุดบริการตามหมู่บ้านก็ราคาก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,800 นะครับ 1,800 ทุกร้านเลยนะครับยังไม่มีขึ้นนะครับวันนี้นะ ไปแล้วอ้อยมีราคาเกษตรกรก็ยิ้มหน้าบานกันครับ สเต็ปเดิมครับ ทำก็เริ่มมาอ้อยมาขายนะครับ ดินขึ้นก็น่าจะได้ขึ้นต่อนะครับต่อคันนั้นเลยนะครับรถอาจารย์นัดเลยนะ สองยี่ครับคันนี้สองยี่นะครับ คานหน้านะครับล็อกกี้นะ อยู่ข้างหน้าบึกบึนเลยครับนะ ดึงดักออกนะครับดึงดักออกแล้วก็เกาะสลิงครับเกี่ยวสลิงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเกษตรกรมาชั่งรถเปล่านะครับตีบินออกนะครับเราจะไปถ่ายบินให้ FC ดูนะครับ ก็เป็นการหายข้องใจนะครับ ในราคาอ้อยนะครับรับซื้ออ้อยจริงไหมนะครับโอ้ทางบ้านของท่านซื้อแค่1,400เองนะครับโอ้ ห่างจากนี้ตั้งเยอะเลยนะครับนะ ว่านะครับแถวนี้อยู่ใกล้โรงงานนะครับนะโรงงานก็ละแวกใกล้ๆก็โอ้รัศมีตอนนี้ก็ ประมาณ10-80 โลก็มีด้วยกันทั้ง3โรงงานแล้วครับนี่นะ มีทั้งมิตรผู้หลวงนะครับ KSL วังไหนะครับแล้วก็โรงงานน้ำตาลเอราวัณนะครับทางโซนนากลางนะครับ ก็เลยราคาก็เลยขยับสูงนะครับกว่าที่อื่นนะครับ ว่าปริมาณอ้อยนะครับในส่วนนี้ปีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าแล้งนะครับปรากฏการณ์เอลนีโญเนาะทำให้อ้อยไม่สวยนะครับ ส่วนของอ้อยปีนี้ก็รู้สึกว่าจะลดลงนะครับนะ จะทำให้ เถ้าแก่นะครับโควต้าอ้อยหลายโควต้านะครับอาจจะ อ้อยไม่เต็มโควต้านะครับก็เลย ต้องแข่งขันกันแล้วครับนะเพื่อ จะให้ได้อ้อยนะครับเข้าโควต้านะ ถ้าขาดนี่ก็โอ้ ดูไม่ดีเลยนะครับ นะเราจะพามาดูบินนะครับ ดูบินดูบินดูบิน จะพามาดูบินครับตอนนี้อ่ะ ไปแล้ว รถก็เป็นรถตัดนะครับ นี่ ซูมให้ FC ดูเลยนะครับ เราดิจิทัลว่าไปเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์นัทก็กำลังกลับรถแล้วครับนะ เอามารอดูบิลครับคราวนี้นะ FC นะ เพื่อจะได้หายข้อข้องใจกันนะครับ ว่าซื้อราคานี้จริงไหมนะครับ สำหรับราคาอ้อยเงินสดนะครับ หน้าลานนะครับ ลานวิจิตรปัญญานะครับ นี่รอตีบินออกอยู่นะครับนี่จิตรกรก็รอนะครับ ตอนนี้นะ เลยเด็กรถนะ <laughs> มาพ่อใหญ่มาเอาบินมาเบิ้งจากมาเดี๋ยวพ่อใหญ่ ยืมบินเบิ้งนะใครบินนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาดูบินนะครับนี่นะ
500 กว่าโล
ตันละ 1.8 นะครับนี่ 1,800 นะครับนะ เอา ราคาอ้อย 1,800 นะครับ โอ้ได้อ้อยจากตันเนี่ย905 กิโลในเงิน 1,629 บาทเอาโอเคครับ ขอบคุณเอาไปขึ้นอ้อยหรือไม่ได้จริงเนี่ย ฮะ
ฮะ
ไม่ได้ไปขึ้นอ้อยหรือไม่เนี่ย
บ่ รถไปเฮ็ดอยู่
รถห้างป่ะ โอ้รถท่านนี่ซ่อมแล้ว เอา นี่ครับก็ให้ดูแล้วนะครับบินนะ
โยไปรับตังค์ไป
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาลงไว้แค่นี้นะครับนะเราเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับนะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ